ต่อไปเป็นข้อที่ 3 นะคะ ก็คืออันดับแรกนะคะ เราก็จะให้ จำนวนของที่ให้ เด็ก 3 คน เท่ากับ x 1 x 2 x 3 ตามลำดับนะคะ จะได้ว่า เมื่อเรานำ x 2 x 1บวก x 2บวก x 3เนี่ย จะได้เท่ากับ 12จำนวนของที่ให้เด็ก2คนเท่ากับ x 1 x 2 x 3ตามลำดับ จะได้ว่า x 1บวก x 2บวก x 3เท่ากับ 12 โดยที่ มีเงื่อนไขนะคะจากกฎก็คือไม่มีใครได้ของเกิน 5 ชิ้น ก็แสดงว่าเราจะได้ว่า ของเกิน 5 ชิ้น ก็จะได้ว่าน้อยกว่า เท่ากับ และ เห็นนะคะ เงื่อนไขนี้จะเป็นทุกอันเลย จะเป็นทุกคนเลย ต่อไปนะคะเราก็จะได้เป็น ฟังก์ชันก่อกำเนิด1บวก x บวก x กำลัง2บวก x กำลัง3บวก x กำลัง4บวก x กำลัง5นะคะ ซึ่งตรงนี้รูปแบบนี้จะมีทั้งหมด3คน แล้วก็คือยกกำลัง3เลยนะคะ แล้วก็ต่อไป แล้วก็จะได้ว่า อันนี้ก็จะเป็น ผลบวกอนุกรมเลขาคณิตจำกัดนะคะ แล้วก็ได้ว่า1ลบ x กำลัง6หารด้วย1ลบ x ทั้งหมดกำลัง3ของ12ชิ้นที่เหมือนกันเด็ก3คนโดยที่มีใครได้ของเกิน10ของเกิน5ชิ้น ต่อไปนะคะเราก็จะได้ว่า 1ลบ x กำลัง6ยกกำลัง3คูณกับ1ลบ x ทั้งหมดยกกำลังลบ3ต่อไปเราก็จะได้เป็นกำลัง3สมบูรณ์แล้วก็จะได้เป็น1ลบ 3x กำลัง6บวก 3x กำลัง12และลบ x กำลัง18นะคะ แล้วก็ตรงนี้เราก็จะได้เป็น k บวก2 2 x นี้ก็คือยกกำลัง k จาก k เท่ากับ0ไปถึง infinity นะคะ ต่อไปนะคะ เนื่องจาก เขาให้หาจำนวนวิธีใช่ไหมคะ ซึ่งในเมื่อเราทำเป็นในรูปแบบนี้ก็คือแสดงว่าเราจะต้องหาสัมประสิทธิ์ของ x กำลัง12ใน fx นี้นะคะ เนื่องจาก สัมประสิทธิ์ของ x กำลัง12ใน fx คือ12บวก2 2ลบ3 6บวก2 2ลบ3 0 2 2ซึ่งก็จะได้เท่ากับ14เลือก2นะคะ จะได้เป็น91แล้วก็8เลือก2คูณ3 8เลือก2คูณ3ลบ84แล้วก็ลบ2ลบ2ก็คือ1 3 ดังนั้นเราจะได้เท่ากับ 91 นะคะ ลบกับ 84 จะได้เป็น 4 ดังนั้น จำนวนวิธีในการแจกของ 12 ชิ้นที่เหมือนกัน ให้เด็ก 3 คน โดยที่ไม่มีใครได้เกิน 5 ชิ้นเท่ากับ 4 วิธีค่ะ เดี๋ยวนะคะ ตรงนี้เป็นบวก 10 วิธี